ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงนะครับ มื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีพามาเบิ่งนะครับพี่น้องครับ ฟาร์มเห็ดเบอร์ 1 เห็ดระโงก เห็ดเศรษฐกิจเด้ครับพี่น้องครับ อยู่จังหวัดศรีสะเกษเฮานะครับ เป็นหน้าเป็นตาขนาดครับพี่น้องครับ เพิ่นเพาะเห็ดนี่จากพื้นที่ที่ว่าเป็นพื้นที่ป่า คือพื้นที่นามาก่อนนะครับพี่น้อง ประสบผลสำเร็จบักอย่างหลาย เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ แล้วก็เป็นแหล่งเชื้อเห็ดแหล่งใหญ่ที่สุดก็ว่าได้ในตอนนี้นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมื้อนี้เฮามาอยู่ที่บ้านไร่สวนธรรมนะครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นเฮามาสวัสดีอาจารย์ข้าวปุ้นเจ้าของฟาร์มเพิ่นก่อนครับ สวัสดีครับผม
ครับผม สวัสดีบ่าวศักดิ์ศรีนะครับผม แล้วก็เอฟซีของบ่าวศักดิ์ศรีสู่คู่สู่คนนะครับผม คือเก่าคือเดิมกับบ้านไร่สวนธรรมเนาะ
ครับ
ครับ มื้อนี้ก็มาอัปเดตเริ่มเข้าฤดูกาลของเห็ดระโงก
ครับ
นะครับผม ที่สวนป่าเฮาปลูกเอง โดยเลียนแบบตามหลักธรรมชาตินะครับเพื่อจะอนุรักษ์ของเก่า
ครับ
อนุรักษ์ต้นไม้นะครับ ฟื้นฟูป่า ฟื้นฟูอาหารป่า แหล่งอาหารให้มันกลับคืนมา เพราะซุมื้อนี้ก็กลายเป็นไฮ่นาไปเบิด ถูกบุกเบิก ต้นไม้ก็ถูกตัดไปแล้ว
ครับ
นะครับผม แล้วบ่แค่ว่าเฮาสร้างแหล่งอาหาร เทิงสร้างรายได้
ครับ
ให้กับครอบครัว เลี้ยงดูตัวเองได้ พึ่งพาตนเองได้ แล้วก็เทิงมีรายได้แบ่งปันชุมชน ให้ชุมชนได้มีรายได้ ก็คือเอาคนงานในชุมชนมาเฮ็ดงานนำ
ครับผม
ครับ
ได้ซ่อยเหลือพี่น้องในชุมชนเฮาพร้อม
แม่นครับ
ตอนนี้พี่น้องเพิ่นสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้แล้วบ่ครับ อยู่
เริ่มเข้ามาเยี่ยมชมได้เลยครับ
เมื่อกี้
มาเรื่อยๆ
เห็นดอกทั่วไปเลย ออกทั่วไปแล้ว
แม่นครับ อาจจะบ่ทันหลาย
ครับ
นะครับ เพราะว่าเริ่มเป็นต้นฤดูครับ
อ๋อ
คือจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม บ้านไร่สวนธรรมนะครับ ฝนกำลังตกสองรอบ
ครับ
ครับ ก็บ่ถือว่าตกหนัก น้ำในไฮ่นาก็บ่ทันได้มี
ผ่านมานี่รถไถบ่ทันได้หว่านข้าวอยู่กับบักหลายอีกเนาะ
มันสำปะหลัง มันงานนาเขาบ่ทันได้ขุดอยู่ บ่าวศักดิ์ศรี
โอ้
ครับ น้ำก็ยังบ่ทันได้เคิ่งหนองสาอยู่
ฝนบ่เที่ยวครับพี่น้องครับ
เห็นบ่ มันกำลังเริ่มเกิดนะครับ
โอ้ย แต่สะออนเนาะครับเนาะ
ต้นยางนาครับ ที่ปลูกครับ
ครับ
ต้นนี้น่าจะปลูกประมาณ 4 ปีที่แล้วครับ มันหลายรุ่น รุ่น 7-8 ปี รุ่น 5 ปี รุ่น 4 ปี รุ่น 3 ปี
ครับ
บ่าวข้าวปุ้นก็ทยอยปลูกมาเรื่อย
ต้นยางนาก็บ่ได้งามปานใด
บ่ครับ มันเป็นขี้ดินทรายครับ แต่ก่อนมันเป็นพื้นไฮ่นา บ่าวศักดิ์ศรี ครับ ขุดสระแล้วก็เอามาถมเพื่อยกโคก
ครับ
ครับ แล้วก็ปลูกต้นยางนา
แสดงว่าเพิ่นมักโคกติกะซั่นต้นยางนาแม่นบ่ครับ
มักโคกครับ แล้วก็พื้นที่นี่ก็คือบ่ให้น้ำท่วมน้ำหึมเด้ บ่าวศักดิ์ศรี
หม่องที่สิปลูกเห็ดได้นี่
แม่นครับ
โอ้
เพราะว่า เห็ดต้องการความชื้นในการเกิดเห็ดก็จริง แต่ว่าบ่ต้องการน้ำที่แฉะ น้ำที่หึม หรือว่าน้ำขัง
ครับ
ครับ ตัวนี้ก็คือลงเชื้อไว้แล้ว ถามว่าเห็ดเกิดต้องลงเชื้ออีกบ่ ผมตอบคำถามนี้ตลอดเลยว่าบ่ต้องลงแล้วครับ
ครับ
คือมันจบแล้วครับ ต้นทุนในการที่เฮาจะลงทุนต่อบ่มีแล้วครับ
ครับ
แม่นครับ ดอกเห็ดนี่จะเกิด ต้นไม้ต้นนี้ก็สิบ่เกิดอีกเป็นร้อยๆ ปีอยู่บ่
โอ้ย
เห็ดครับ
เอ้า มันแสดงว่ามันคุ้มค่า ลงเทื่อเดียว
แม่นครับ
อยู่ได้ตลอด
เก็บกินตลอดชาติ
โอ้
ครับ แล้วก็ตลอดหลายชั่วอายุคน เหมือนป่าเห็ดป่าหนึ่ง
ครับ
ครับ ที่มันธรรมชาติ เพียงแต่ว่าเฮามาปลูกเองกับมือเฮา มันบ่ได้เกิดเองจากธรรมชาติ ครับ เฮาเลียนแบบธรรมชาติครับ
เฮาเลียนแบบธรรมชาติ
ใช่ครับ
โอ้ นี่ผมเห็นแล้วผมก็สะออนเนาะ
ครับ
มันมีเทคนิคจั่งใดอยู่บ่ คือเฮ็ดให้เห็ดระโงกเหลืองมันดอกใหญ่เลยครับ
มันอยู่กับอันนั้นครับ นี่อินทรีย์วัตถุครับ หน้าดินตรงนี้ มันจะบ่แข็ง มันมีความร่วนซุย
ครับ
ครับ พวกเศษหญ้า พวกคุ้งฟาง มีผล
ครับ
ถ้าได้หน้าดินใหม่ๆ หน้าดินดีๆ ที่แบบดินมันบ่แน่น เชื้อราเขามีช่องอากาศที่จะก่อเป็นดอก หรือว่าเป็นก้อนได้ใหญ่
ครับ
เห็ดมันก็จะใหญ่
โอ้
ครับ ถ้าหม่องใดที่ดินมันแน่นแน่ เชื้อรามันก้อนเป็นก้อนน้อยๆ มันก็จะได้เห็ดดอกน้อย แต่ว่ามันก็สิถี่
โอ้ มันข้อดีคนละอย่างกัน
ครับ ดอกมันก็สิถี่
สิหลาย
สิหลายครับ อ๋อ แต่ว่าคันดอกใหญ่ มันก็อาจจะดอกบ่หลายครับ ประมาณนี้
โอ้
ตัวนี้แค่เริ่มต้นครับ ช่วงประมาณเดือนหน้านี่ มิถุนากรกฎา
ครับ
สิเต็มฤดูกาลของมันเลย
สิเต็มเลยบัดนี้
หม่องนี้นี่บ่มีหม่องอยู่แล้วครับนี่ ครับ
นี่เป็นโรงเพาะชำของเฮานำ
แม่นครับ ผมก็เพาะชำใต้ๆ กับต้นไม้พวกนี้ คือมันบ่มีพื้นที่หลาย ว่าซื่อซะ ผมก็เลยเอามาเฮ็ดไว้พื้นที่นี่ก็คือเพาะชำแล้วก็ลงเชื้อต้นกล้า
ครับ
ครับ แบ่งปันพี่น้องเฮา แบ่งปันพี่น้อง คนใดที่สนใจครับ
แล้วตอนนี้มีแล้วบ่ครับ สำหรับเชื้อเห็ดเป็นขวดของเฮา
เชื้อเห็ดเป็นขวดบ่ครับ จะได้ภายในสิ้นเดือนนี้ ก็คือสามารถสั่งจองได้ ครับ เดี๋ยวผมจะพาบ่าวศักดิ์ศรีไปเบิ่งในถังเพาะเชื้อ เพิ่งเพาะได้ 2 มื้อครับ เวลาในการเพาะเชื้อมันต้องใช้เวลาประมาณ 10 มื้อ
ประมาณ 10 มื้อ
แม่น
ถ้าซั่นพี่น้องก็ท่าแหน่
ท่าแหน่จักหน่อยครับ
จองได้อยู่บ่ครับ เพราะว่าอยากลงก่อนหมู่ ปีกายนี่ก็มีต้นยางนาอยู่แล้ว อยากเอาไปลงจังซี่นะครับ
ได้ครับ โทรมาจองเลย เดี๋ยวให้บ่าวศักดิ์ศรีขึ้นช่องทางไว้ให้
ครับ
ครับ
เดี๋ยวบ่าวศักดิ์ศรีสิขึ้นเบอร์โทรไว้ให้พ่อแม่พี่น้องเด้อ
ครับ
หรือผู้ใดที่มาเบิ่งอยู่นี่ บางคนบ่ทันได้จักว่าเฮาอยู่พิกัดใด ตรงนี้คือพิกัดหม่องใดครับผม
พิกัดบ่ครับ บ้านหนองศาลา ตำบลบึงมะลู อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ
ครับ
หรือว่าจะเอาแบบมาง่ายๆ สะดวกสะดวกเลยครับ
ครับ
เข้าไป Google Map ครับ พิมพ์ตาม GPS เลยครับ บ้านไร่สวนธรรม ครับ มาฮอดหม่องเลย
มาฮอดหม่องเลย
แม่นครับ หรือว่ามาแล้วมาบ่ถืกก็โทรถามก็ได้
ครับ เดี๋ยวเบอร์โทรสิขึ้นให้เนาะครับ
แม่นครับ
สิใส่เบอร์โทรเดียวเด้อครับพี่น้องครับ อยู่นี่
แม่นครับ ก็คนเริ่มเข้ามาซุมื้อครับ
ครับ
หว่างหั้นนี่ก่อนหน้าอ้ายศักดิ์ศรีมาก็เห็นอยู่หัวหน้าเพิ่นมา มาดูสถานที่
ครับ
สิมา เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ มาพากลุ่มทัวร์มาศึกษาดูงาน
ครับ พาคณะศึกษาดูงานเข้ามาเบิ่งงานอยู่นี่
ใช่ครับ น่าจะมา น่าจะสองรถบัสนะครับ
ครับ
ที่เพิ่นคุยไว้หว่างหั้นประมาณ 100 กว่าคน เพิ่นว่า
ครับ
มาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ
เฮาก็
ภายในเดือนนี้น่าจะประมาณสามคณะ ครับ ของกลุ่ม อสม. กลุ่มสตรีนำ
ครับ
ครับ ที่เพิ่นติดต่อเข้ามา แล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับผมก็คิดว่าต้องมีค่าใช้จ่ายในการเข้าสวนบ่ บ่มีเด้อพี่น้อง สำหรับคนที่แบบบ่ได้มานำหน่วยงานรัฐ หรือว่ามีงบประมาณมาดูงานจั่งซี้ ก็คือเข้ามาฟรี
เข้ามาเยี่ยมชมเพื่อสิเป็นแนวทาง
แม่นครับ แม่นครับ เข้ามาปรึกษาบ่าวข้าวปุ้นได้เลย เข้ามาสอบถามได้เลย มาเก็บเอาความรู้ มาเบิ่งเอารูปแบบไปเฮ็ด
ครับ
ครับ ยินดีแบ่งปันให้กับทุกๆคน
ครับ
ครับ บ่หวงบ่แพงอยู่นี่ครับ ผู้ใดอยากได้สูตรเห็ดนะครับผม เดี๋ยวสูตรเห็ดเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้า
ได้เลยครับ เฮ้ย
คลิปหน้า
จัดกันไป
เด็ดๆ เดี๋ยวสิให้บ่าวศักดิ์ศรีนะครับผมมาถ่ายทอดสูตรเชื้อเห็ด
ครับ
แล้วก็การลงเชื้อเห็ดนะครับ คันผู้ใดเฮ็ดแล้วได้ผลสามารถไปต่อยอดเลี้ยงครอบครัวได้เลย สิบ่แม่นว่าสิเฮ็ดต้นกล้าขายคือจั่งบ่าวข้าวปุ้น หรือว่าสิเฮ็ดเชื้อเห็ดได้เลยครับ ผมยินดีด้วยกับทุกๆคนที่ประสบผลสำเร็จ
ครับ
ครับ
เอา มื้อนี้ออกแต่หม่องนี้บ่ แล้วมีหม่องอื่นอยู่
มีครับ มีหม่องอื่นอยู่บ่าว
นี่มันคือต้นฤดู ครับ ที่จริงมันแล้งแฮงอยู่เด้ครับ ทางศรีสะเกษ
ฝนบ่ค่อยเที่ยว
ฝนบ่เที่ยว
เบิ่งติล่ะ อยากออกแฮง เห็นบ่ครับ
โอ้
แปลงเพาะกล้าก็บ่เว้นเด้นี่ เห็นบ่
โอ้ย แปลงเพาะกล้าก็ออกครับ แม่นครับ พี่น้องครับ อยากออกแฮง
นี่ๆ มาเบิ่งหยังบ่าวศักดิ์ศรี เดี๋ยวจะพามาเบิ่งว่าอีกประมาณจัก 3-4 มื้อนี่มันสิออกหลายนี่
ครับ
จุดสังเกตเป็นจั่งใด
เป็นจั่งใดครับ เอ้า
นี่เห็นบ่ เชื้อรามันจะขึ้น นี่เห็นบ่
โอ้
มันจะขึ้นขาวพุบ มันสิบ่งบอกได้เลย ชี้บ่งได้เลยว่าเห็ดมันสิเกิดแล้วเด้
ครับ
มันสิขึ้นเชื้อราแนวนี้ก่อน คันตัวใดรวมตัวกันได้เป็นก้อนก่อน เขาก็เกิดก่อน
อันนี้คือเชื้อราเห็ดบ่ครับ ตัวนี้
เชื้อราเห็ดระโงกครับ
โอ้
แม่นครับ
ขาวจุนพูนเลยเนาะ แม่น พูนๆ ทั่วไปเบิด แม่นเบิด
ทั่วแม่นเบิดครับ เนี่ยมันจะขึ้นเป็นทางมาเลย ครับ
แสดงว่ามาหม่องนี้ขอสอบถามหน่อยครับว่า
ครับ
ถ้าของสวนผู้ใดเห็นแนวนี้แล้ว
ครับ
วิธีการปฏิบัติจะต้องเฮ็ดจั่งใด เพื่อบ่ให้เห็ดนี่มัน มันเสียหายไปหั้นนะ กำลังสิเกิดเห็ดจั่งซี้ ควรย่างควรหยังเข้าไปเหยียบเพิ่นบ่ หรือต้องล้อมไว้จั่งใดครับ
ควรจะบ่เหยียบเด้อครับ
ครับ
พื้นที่นั้นๆ ต้องบ่ย่างบ่อย บ่เหยียบบ่อย เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้ดินแน่นนะครับ มันสิเป็นผลต่อการเกิดเห็ดอย่างหลาย ดินมันแจบ ดินมันแน่น หรือว่ามันอาจจะกอกำลังเป็นไข่อยู่ เฮาไปเหยียบจั่งซี้ มันก็จะเน่าไปเลย ครับ เพราะฉะนั้นแล้วพื้นที่ของเฮานี่ อย่าย่างบ่อย ปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติ กะเบิ่งว่าคันฝนตกแล้วมีความอบอ้าวขึ้นมาครับ 2-3 มื้อค่อยย่างมาเบิ่ง
ครับ
ว่ามันเอาเห็ด อู้ ทรงสิเห็ดออก จั่งค่อยย่างเข้ามาเบิ่งครับ อย่าย่างบ่อย
ซอมเบิ่ง
แม่นครับ
โอ้
ซอมเบิ่งประมาณนั้นครับ
แล้วความรกความหยังบัดตานี่ ใบตองนี่คลุมหลายได้อยู่บ่ครับ หรือว่า
คลุมหลายบ่ดีครับ คลุมประมาณส่ำนี้ได้ครับ แต่ว่าคันหนาเป็นชั้นเป็นปึกเป็นปึกจั่งส่ำนี้นี่ ควรที่จะเคลียร์ออกครับ เพราะว่าเห็ดเขาจะเกิดบ่ได้ครับ แสงแดดที่สังเคราะห์ลงมา มันบ่ฮอดพื้น
ครับ
ความอบอ้าวมันอบบ่ถึง มันบ่ได้เกิดจากใบไม้ คือจั่งผมว่ามันเกิดจากระบบรากที่อยู่ในดิน ประมาณเซนถึง 2 เซนครับ ระบบรากฝอยของเขามันจะค่อยเกิดเห็ดครับ
มีหน้าแล้วเนาะ ยามเฮาไปเก็บนำป่านี่ เห็ดระโงกมันมักออกอยู่หม่องเป็นแปน
แม่นครับ โล่งๆ
มีฮ่มไม้แฮ่งเป็นแปน
แม่นครับ หม่องแดดจ้าๆ พร้อมก็มีครับ ประมาณนั้นครับ
ครับ
การคลุมฟางนี่ก็สำคัญ แต่ว่าปีนี้ผมบ่มีเวลาได้คลุมเลย งานมันหลายครับ
ครับ
ปกติผมจะคลุมฟางในพื้นที่นี่เต็มครับ คลุมฟางคือรักษาความชื้น ฟางมันจะพอดีเลยครับ ในการรักษาความชื้น บ่หนาจนเกินไปครับ ช่องอากาศที่มันแทรกเข้าไปในฟางนี่มันได้
ครับ
ประมาณนั้นครับ
โอ้
แม่น นี่มีผลหลายครับแล้วก็เรื่องขี้ไก่นี่เห็นบ่
มีผลหลายดีเนาะ
ผมจะเอาขี้ไก่มาให้ครับ ผู้ใดว่าเอาขี้ไก่มาใส่แล้วเห็ดบ่เกิดนะครับผม เอาค้อนมาเปาะหัวบ่าวข้าวปุ้นค่อยๆ เด้อครับ นะครับผม นี่ผมใส่ขี้ไก่นี่ กระสอบขี้ไก่นี่ เอา นี่ครับ
โอ้
ผมเอามาไว้แล้วใส่ต้นไม้ผม
ชัดเจนดีๆ ครับ ครับ ชัดเจนดี
ผู้ใดว่ามันมี เอาขี้ไก่ฟาร์มเขาใส่สารเคมีมันสิมีผลบ่บ่าวข้าวปุ้น โอ้ ผมว่าบ่มีผลเด้อนะครับ ผม นี่มั่นใจเลย บ่าวศักดิ์ศรี ผมเอาต้นกล้าเลี้ยงไว้นี่พร้อม เบิ่งเด้อ ผมเพิ่งคัดออกไปเด้ นี่เห็นบ่ เชื้อราเห็ดมันมาแต่ต้นนั่นครับ มันก็สิฝังเข้าในต้นกล้านี่ล่ะ หมู่นี่ล่ะ มันสิไปไส
ขาวจูนพูน
แม่นครับ ตัวนี้มันอาจจะบ่เห็นเพราะว่าหดน้ำฝนตก เนี่ย เห็นบ่ครับ มันก็สิลามเข้ามา เต็มมาอยู่หมู่นี่ล่ะครับ
ครับ
ครับ
แต่ว่าแปลงนี้ก็มาคัดเลือกต้นงามๆ ออกไป
แม่นครับ คันต้นขี้ร้ายผมก็บ่ทันส่งให้
ครับ
ก็คือจั่งซี้นี่ ต้นฮ้องๆ แหงๆ ผมก็เลี้ยงไว้ก่อน ครับ จะคัดเอาต้นงาม ต้นแข็งแรง คือลูกค้าเอาไปปลูกแล้วมันรอด เอาว่าซั่นเถาะ
ครับ
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็ของต้นไม้ที่ผมส่งให้นะครับผม ตรงปกแน่นอนครับ บ่จกตาลูกค้าครับ
ครับ
อันบ่ตรงปกเอาไม้ อย่าเอาไม้ใหญ่เด้อมาเคาะ <laughs> ป๊อกจักเทื่อหนึ่งเด้อ
บ่
เคาะบ่าวข้าวปุ้นได้เลย
เอาไม้น้อยๆ ว่าซั่นเถาะ
เอาไม้น้อยๆ ไม้ใหญ่มันสิสลบ นี่ๆๆ ดอกหนึ่ง
โอ้
บ่าวศักดิ์ศรี หม่องนี้พื้นดินมันถมขึ้นมาใหม่ ปกติเห็ดจะเกิดภายในสี่ต้นนี่หลายปี หว่างหั้นนั่น 28 กิโลนี่ แค่สี่ต้นนี่ ครับ พอเป็นหยังบัดนี้มันต่ำ เพราะว่าพื้นที่หม่องหั้นนี่ถมดินลัด มันก็จะค่อยอยู่หม่องนี้ น้ำมันหึมแฮงโพด เห็ดมันก็เลยเกิดน้อยบัดนี้ ก็เลยเอาขี้ดินมาใส่ใหม่ เห็นบ่ มันกำลังดันดินขึ้น
โอ้
ครับ ระบบรากมันสิขึ้นมา
แต่ว่าหม่องนี้ทั้งคนเหยียบทั้งรถเหยียบเด้ครับ
แม่นครับ หม่องนี้ผมจะเอาต้นไม้มาวางขึ้นรถให้ลูกค้า ดินมันก็สิแน่นแหน่จักหน่อย
มันคือดอกใหญ่แท้ครับอาจารย์ครับ
โอ้ ใหญ่อยู่เด้ครับ เบิ่งติล่ะ
โอ้ ดอกใหญ่แฮงครับ <laughs> เนี่ย มันมีฮอยตรงฮอยแตกมานี่ มีโอกาสสิขึ้นอีกอยู่บ่ครับ
มีครับ มีโอกาสสิขึ้นอีก อีกจักหน่อยนี่ผมจะเอาเชือกมารัดไว้ บ่ให้คนย่างเข้าแล้วครับ ดินมันแน่นครับ
จริงๆ อาจสิออกอยู่ในใบไม้พุ้นอีกเด้นี่เนาะ
แม่นครับ เฮาบ่เห็น บ่รู้ว่ามันเป็นไข่อยู่หม่องจุดใดแน่
แต่ว่าเฮาบ่เคลียร์แม่นบ่ครับ โดยหลักการแล้ว
ผมจะบ่เคลียร์ จะปล่อยให้มันขึ้น เดี๋ยวคันมันขึ้นเป็นดอกมา เป็นดอกจูมมา มันสิดันใบไม้ขึ้นมาเอง
ครับ
ครับ มันก็สิตุ้นๆ อยู่ดอก ครับ เฮาค่อยไปเปิดเอา
เฮาค่อยเปิดเอา
แม่นครับ เดี๋ยว
เคลียร์นี่ก็บ่เหมาะสมปานใด
ไปเบิ่งอยู่ต้นพุ้น มันดอกใหญ่ ใหญ่หลายส่ำใดจนมันหัก
เดี๋ยวตามไปเบิ่งนะครับ แม่นครับ ว่าออกทั่วสวนอีหลีบ่ครับ เพราะว่าช่วงนี้มันต้นฤดูแล้วก็มันแห้งนำนะครับ นี่กำลังฝนตกแม่นบ่
ฝนกำลังตกเนี่ย นั่น เบิ่งน้ำสาผมเอา ครับ
โอ้
ช่วงมันสิเกิดหลายอีหลี น้ำสาตัวนี้ต้องเต็ม
ห้ามเก็บเห็ดละโงกนะครับผม โอ้ นี่เด้ ดอกหนึ่ง
แม่นครับ มันก็สิออกมาเรื่อยๆ ครับ เนี่ย
นี่ขนาดมันแห้งเนี่ยครับ
รุ่นนี้นี่เอาไปเฮ็ดเชื้อได้แล้วครับ
ส่ำนี่บ่ครับ เฮ็ดเชื้อ
แม่นครับ เออ เดี๋ยว มีอันนั้น เดี๋ยวเอฟซีสิสงสัย เอฟซีบ่าวศักดิ์ศรีสิสงสัยว่าเห็ดกำลังเกิด บ่าวข้าวปุ้นไปได้ดอกเห็ดอยู่ไสมาเฮ็ดเชื้อหลายแท้เนาะ ผมได้ไปสั่งจากคนเก็บเห็ดครับ ไปเก็บให้ในป่าธรรมชาติ ที่มันค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์ แล้วก็พื้นที่มัน โอ้ย เป็นหลายๆ ไร่เนาะ เป็นพันเป็นหมื่นไร่น่ะครับ ให้เขาเก็บมาให้ครับ ผมได้ดอกเห็ดจากธรรมชาติ หว่างมื้อวานนี่ก็เอามาประมาณ 120 โล ครับ มาเฮ็ด ผมใส่หลายเด้ ต่อหนึ่งถัง เดี๋ยวจะพาไปอัปเดตไปเบิ่งครับ
ครับ
ว่าผมใส่เห็ดถังหนึ่งเนี่ย 40 กิโลมันหลายส่ำใดนะครับ
โอ้
มั่นใจได้เลยครับ เชื้อเห็ดนี่สิดีบ่ดี สิได้ผลบ่ได้ผล อยู่กับดอกเห็ดที่เฮาใส่ปริมาณน้อยหลายส่ำใด
ครับ
ครับ
ใส่หน่อยก็สิบ่คือเนาะ
ใส่หน่อยมันก็สิจังเกลียวเลียวอยู่นั่นแหละครับเออ
<laughs>
แปลงพุ้นจะเป็นแปลงเพาะใหม่ครับ ปีนี้ผมเฮ็ดเพาะเมล็ดเอง กำลังงามเลยครับ แม่น ทางใน
มีหลายแปลงเลยครับ พี่น้องครับ หลายแปลงอีหลี
แม่นครับ
เอาบาดนี้ ลัดอย่างเดียวครับพี่น้องครับ นี่มีแปลงยางนาน้อย ยางนาหยังให้เฮาศึกษา
แม่นครับ ค่อนข้าง ฝั่งทางพี้ก็ต้นกล้ายางนา ชุดนี้รอลงเชื้อเห็ดอยู่ครับ ชุดทางในนั่นลงแล้วครับ
สุดลูกหูลูกตา มีประมาณหลายแปลงเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
มีต้น
นี่ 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 บ่าวศักดิ์ศรี บ่าวศักดิ์ศรี เอ้ย พี่
ครับ
ใหญ่บ่ใหญ่ ลองเบิ่งพี่น้อง จนมันหัก เอา มันรับน้ำหนักบ่ได้
โอ้ ของแท้
เบิ่งติล่ะ นี่บ่แม่นว่าผมเอามาตั้งไว้เด้อพี่น้อง นี่ขามันยังอยู่ในขี้ดินอยู่นี่ ครับ เออ เบิ่งติล่ะ ดอกนี่เด้อ
โอ้ หักแล้วเนาะ
โอ้ย เบิ่งติล่ะ
โอ้ย มันใหญ่โพด ว้าย
บ่ทันได้บานเด้อครับ กำลังพอแกง เบิ่งติล่ะ ส่ำหน้าบ่าวข้าวปุ้นนี่เด้ ครับ สองดอกนี่ก็บ่แม่น โอ้ นี่สามดอกนี่ครึ่งโล เอา เบิ่งติล่ะ ดอกเห็ด โอ้ บักใหญ่เลยตัวนั้นกำลังบาน
จริง มันส่ำพอแกงเนาะ แต่ว่ามันอันนี้
นี่ครับ เห็ดละโงกเหลืองเด้ หากใหญ่ส่ำเห็ดละโงกขาวเอา
ปกติเห็ดละโงกเหลืองมันสิบ่ดอกใหญ่
แม่นครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่ที่ความอุดมสมบูรณ์ของดิน
ครับ
พื้นที่นั้นๆ ว่ามันสิดินแก่นดินแน่นบ่ ประมาณนั้น ครับ อีกจักหน่อยนี่ ใบไม้จุดนี้นี่ผมต้องเคลียร์ออก เพราะว่ามันสิเริ่มหนา
ครับ
ครับ มันสิให้มันเห็นดินแหน่จักหน่อย ประมาณนั้น ครับ มันสิดีเลย ครับ นี่จักหน่อยนี่นะครับผม เดือนหน้านี่ มิถุนากรกฎานี่ ป่านี่เด้อพี่น้อง บ่มีหม่องย่าง เออ สิบ่มีหม่องย่างเลย ไป เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ไปเบิ่งถังเพาะเชื้อเลยบ่
ครับ
ไปนะครับ พาพี่น้องเฮาไปเบิ่งถังเพาะเชื้อเห็ด